สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ย สบายดียามบ่ายๆเนาะแต่ว่าเฮาก็สิพากัน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกินข้าวเที่ยงแหละมีหนูอยู่ตัวเดียวก็เลยสิลาบพี่น้องเอ้ย ขับสิบี้กินโลดก็ยันบ่คู่แข่วกันพี่น้องสิลาบ หลังจากที่ กลับมาแต่เซโนนั่นแหละ หนูตัวเดียวนี่แหละ เมนูลาบหนู หนูป่าพี่น้องหนูอยู่ป่าเนาะ ตอนนี้ก็ปิ้งสุกแล้วพี่น้อง ทำแต่เว้นบ่ เอ้ยไปเบิ่ง4 โมงค่ะว่ามาแล้วก็ออกได้แต่4 โมง5 โมงยังเว้นอยู่นะ5 โมงก็ได้ ครอบครัวจรคือเก่าพี่น้อง ครัวของเราก็สิหกเด้อพี่น้อง นั่น ไก่ตื่นบักเบอร์เกอร์ แดดจนสิเป็นลมวันนี่ก็
โอ้ตัวเสือเนี่ยบักเกาะ
แดดอีรอเอาสิแหละฝนตกฝนตกแห้งอยู่หั่นบ่เฮิงวันเนาะ คราวเดียวหนึ่งพี่น้องอยากให้ตกเฮิงอยู่ เบอร์เกอร์จักปบแมงอิหยังไหลต่อมันปบเข้าปากหกอะนะไก่แตกตื่นเลย หมักถั่ว กินกับลาบหนู จะใส่แล้วข้าวคั่ว น้ำต้มปลาแดกพี่น้องใส่ลงไป ตอนนี้ก็แล้วล่ะพี่น้อง ลาบหนู
สบายดีเด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ ลาบหนูแซ่บ
กินกับมักถั่วพี่น้องผักก็มีแต่เท่านี้แหละ มะเขือเบิดแล้วติสะข้อยคือเห็นมะเขือจะซื้อมาหั่นจังตู้
ๆจักเบิดแล้วมั้งแกงใส่หอมใส่นั่นเด้อ
อ้อมใส่หยัง
หอมใส่ ปลามันน่ะไผออก
มันเป็นหยังเนาะคือมักเป็นเด็กน้อยเนาะ หูติดกันหั้นเด้หูติดกันเลยคล้ายๆแบบว่า มันบ่แห้งมันเปื่อยแล้วมันก็คันเกา
เพียงเออ
ค่อยหาถ่าแกงหน่อไม้เนาะพี่น้อง ว่าสิบ่แกงก็คิดไปคิดมาโอ๊ยเดี๋ยวแกงเดี๋ยวบ่แกงอยู่แกงดีกว่าพี่น้องเอ้ย ไม้สะแพนเพิ่นหามาแต่นามื้อนั้นแหละ ใส่ตู้เย็นไว้มันแดงเบิดเนาะ หน่อไม้แฮมคืนพี่น้องเอ้ย เลยเอามาต้มแกงมันแล้วซะมื้อนี้ อ๋อ บัดนี้สาวพรก็สิมาแกงหน่อไม้เนาะพี่น้องคนอื่นเพิ่นก็กินลาบหนูไปก่อนแล้วเนาะข่อยก็เลย เสียดายหน่อไม้ก็เลยสิมาแกงกินพี่น้องถ้ากินบัดเดียวพร้อมกับแกงหน่อไม้เนาะ โอ้ยจนสิค่ำเลยพี่น้องก็ใส่เป็นข้าวแลงเลยอยู่เนาะแนมเดึกๆสิบ่หิวอีกเนาะพี่น้อง น้ำยานางก็ยี่แล้วเลยบัดนี้ก็สิลงมือแกงเนาะพี่น้อง สิเป็นผักบกเห็บกินกับเมี่ยงแกงหน่อไม้เลยพี่น้องแล้วก็ผักขะแยงเนาะ ขะแยงใส่แกงหน่อไม้ เห็ดหูหนูเขาก็มีน้อยเดียวพี่น้อง ว่าอันปิดเอาน้ำอัน ท่อนกกงิ้วที่ว่าเขาตัดบางหันเนาะมันออก ไปลายบางหันแต่ว่าเก็บไปเบิดแล้วนี่มันออกใหม่บ่หลายพี่น้อง ตำข้าวเบื่อกัน ย่านมิวกี้ตื่น เสียงขบพี่น้อง พริกก็มาพริกหยาบซะ จนสิค่ำเลยพี่น้องเอ้ย3 โมงกว่า หิวข้าวจนเลยเวลาหิวข้าวทีนี้ก็จ้ำมันลาบหนูห้องท้องไป2-3 คำเนาะ ผักอันนี้เอามาแต่นาพี่น้องกรอบๆกำลังอ่อนๆพอดีกิน หน่อไม้มันแบบว่าเราบ่ได้ต้มไว้เลยเนาะเอามาแล้วแบบว่าเป็นยอดหน่อไหลมาแต่นาถ้าแกงสดๆนี่คักอยู่แต่อันนี้มันก็อยากแข็งนะพี่น้อง เอาเข้าไว้เป็นยอดมันก็แฮมคืนแล้วก็มันปอกออกมาแล้วมันแดงเนาะ มื้อน่ะบ่ว่างแกงพี่น้องมื้อออกมาใหม่ๆ ข่อยก็สิใส่แป้งนัวลงไปเลยเนาะพี่น้องปลาแดกบัดข้างหม้อพอดีจังสิใส่ ใส่น้ำตาลจักหน่อย บัดนี้ก็สิมาใส่ปลาแดกพี่น้อง สะแม่นฮ้อนค่ะ สิใส่ทั้งปลาแดกขวดแล้วก็ปลาแดกตอนพี่น้อง ใส่อย่างใดอย่างหนึ่งก็อย่ามันบ่เข้ากันเนาะ ใส่อย่างละหน่อย หมูกินเบิดแล้วยังแต่ข่อยผู้เดียวยังบ่กินพี่น้องเอ้ย กินสดกินลิ้นอากาศร้อนๆกินแนวร้อนๆเนาะ สดกินลิ้นเมี่ยงผักพี่น้อง ตอนกระปูปลาแดก ถ้าซีมเบิ่งมันจางถึงสิใส่เกลือลงไปน้ำลังเนาะพี่น้องกว่าเราใส่ปลาแดกก่อน แกงหน่อไม้มื้อนี้ก็บ่มีเครื่องหลายปานใดเนาะ ยอดบักบวบก็อยู่นาบ่ได้เก็บมาพี่น้องเอ้ยยอดบักอึก็บ่มีเนาะ มีแต่เห็ดหูหนูน้อยหนึ่งกับผักขะแยงแล้วก็ผักกินกับพี่น้อง เอาเกลือมาใส่ก่อนพี่น้อง หิวข้าวแห้งพี่น้องเอ้ย ตกลงเป็นข้าวเที่ยงหรือข้าวแลงก็บ่ฮู้ ฮ้อนมาเด้อพี่น้องกินข้าว ฮ้อนเหรอลีรอค่ะ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันแกงน้ำ
ลายมือ จนสิเป็นแรงเลย มาแต่ซิโนมันก็บ่ายเนาะ
เถิบจะดิน
บ่ายก็เลยเผื่อต้มหน่อไม้พี่น้อง
เพื่อห้อนโอ้ยตายแล้ว เราหนูอีกเนาะ แห้งหมดหน้า
ฮ้อน กลับมาจากซิโนจนปวดหัวมันแบบ ปวดหัวตุบๆๆหน้าออกฮ้อนเบิด อยู่เพื่อนละล่างยังพอแล้วเลย
น้ำไหม้ใหม่ๆนะคะ ลายเขียวเนาะคักไป
นั่นคือเขียวทำไมห้าวใหม่ๆเขียวได้หนอไหลแต่มันแห้มขึ้นมันอยากเรื่องๆแดง แต่ก็ใครกินน้ำมันดองพี่น้องเอ้ย เอาแบบ
ใครอยู่ใครกินในดองในดองชุ่มเลย มันยังเป็นกลิ่นจาก ชุ่มๆเลย
ข้าว กินบ่เหรอมาเด้อ
กินลิ้น
กินลิ้นมาเด้อ จอนเขากินลาบหนูก่อน กินให้กัน ฮ้อนเลย ไก่ก็ฮ้อนแกงไม้ก็ฮ้อน
นี่แต่ในห้องแรก
ยังในหม้อน้ำกับปุ้นหมอนะ
เออ
เออเลยซื้อกับปุ้นมากินกัน
ชื่อมันละ
มันบูดอยู่เนี่ย
อยู่ในช่องพริกอันมะกรูด มันละลายเอาอุ่นเอา ใบมะกรูดก็เอามาใส่ใบมะกรูดใหม่มันก็หอมอ่ะ มื้อนั้นเห็ดมันมีใบมะกรูด ใบมะกรูดซื้อมามัน
ได้ เห็นโอ้ย เห็นต้มกระเปียกจังเลยเห็นกระปุ่นวะอยากได้วะ
ไผ่เห็น
เออเออ
อยู่นาบ่
ก็ต้องกระเปียก
เห็นคลิปไปย่างมันได้บ่ ดูกินบ่เคยแกงมา
เดี๋ยวจะ
เครื่องออกมากเราก็จะ
ไปเอาเครื่องนั่น
มา
คือไปโทรหามันแล้วก่อน โทรนะ เลือกไฟมีอุ่นไว้แล้ว หมอต้นนะคะ สิดปลาหยากับไก่พูเด้อสิดลงนี่นั่งน้อยตื่นกว่าสวดน้ำ ตัวเป็นธงเบิดแล้วนะคือมันยังอยู่ สิอุ่นตัวนี้นะมาลายเขาบอกอุ่นตัว
ตัวเป็นธงไม่ใช่มีธงมันเลย
มันมีธงเดียวจะอุ่นนะบ่เป็นธง ผักหบเห็บกำลังพอดีกิน อันนี้มันแก่มันออกดอกค่ะมันคม มันกำลังอ่อนๆ กินสองคนเนาะ คนอื่นอิ่มหมดละ
อุ่นชั่วโมงมันก็ออกไปแล้ว
กระดำแล้วมองเขา
และมายังสิปรุงใหม่อยู่มัน
มาก่อนนะ
เอาทานนะ
ตั้งมันละลายออกจากก้นหม้อ มาเคาะหม้อแล้วนี่
มันบ่มาไม่ว่าแล้ว
ก็เลือดให้ที่บ่มีเนาะคำนะ
เฮ้ยมีใหญ่
ตอนสองทางบ่มี
ผูกมันคลองกูเลยผลยางงัวตอนแรกเอาเข้าอีกเด้ เอาเข้าสวนอีก มันแดดปล่อยออกเตียงเที่ยงเอาเข้าสวนอีกตอนแรก กูบอกนะครับ
แม่เพิ่นก็อยากเนาะพี่น้อง ยังจะค่อย ไปหิวข้าวแห้ง ไปแล้ว โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปเนี่ยขอจบไว้สักเด้อพี่น้อง ยังบ่ทันอิ่มเนาะยังสิกินต่ออยู่พ่อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ทุกคนเด้อที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจตลอดมาเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง